มาเอาดวงคูณพี่น้อง ดวงเบิด ดวงคูณก็คือดวงที่ว่ามันอยู่น้ำหมักคูณนี่แหละ เป็นคือรางรถไฟนี่ เป็นถาดเป็นถาดคือห้องผู้โดยสารนี่หมักคูณเวลาเราถาดออกมา
อืม
อืมพี่น้องเบิ่งแหน่ คอมันตัวน้อยนะบ่ถึกปากเลย นี่พี่น้อง
ปลานี่แหละเขาสิไปกายกับโซแปนะพี่น้องนี่นะ
มันขนาดได้กินหอนหัวมันปลา
ไปชิดกันกินข้าว
ปลากระยายหมดโ
โอ
โอ้ตัวให้ญ่
ห
<laughs> เอื่อยใหญ่กว่า
โอ
โอ้ปลดปลาอ้ย่างกันเลยเนาะ
โอ้กระปู
โอ้กระปูกระปูเจ๊เจ๊กินไปทางแท้
คือบอลใหญ่สบายนี่โอ
โอ้้
ถึงแล้วถึงแล้วเอาปลดให้นะ โอ
โอ้ปลดปลาอ้ย่างกันเลยเนาะอย่าเกินฮะ
ของเรานั้นมันเป็นรุดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาในรีวะ
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
สบายดีบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงพี่น้องออกมาหาซิดเบ็ดเอาปลาเข่ง
เพลงคิด
แต่ปลาดุกก็เอาคือเก่าเอาไปเฮ็ดกินตอนเที่ยง
ช่วงนี้เฮามาซีดเบ็ดปลาได้ว่ายังไง
มื้อนี้ก็มาหลายคนเติบ มานำกันอยู่หกคนพี่น้อง
เฮา
เขามันเป็นยังบ่
แบบเป็นคือแบบดวงกินเด่นลงไปมัน
มันเป็นเพี้ย อืมเขาเป็นผัก
เอาเป็นผ้า ไม่หมดเลย
บอกไปอย่างนี้
สลอยพาวาว ปลาเค็งน่ะลายเลยเค็งหน่อยเอาขึ้นแล้วขึ้น
มันกินบ่ก็
กินคนประมาณนั้นบ่อยากถือ
อารมณ์มาให้เดี๋ยวอารมณ์ดูอารมณ์มา
ปลาแคนดี้ได้ปลาแปลกหมู่ปลาขาวปุกมันขนาดได้นี่นะ
ต้นแปลกต้นแปลกอะไรป้าแปลก
เอาใส่ของไว้ ปลานี่มันอ่ะเอ้ยตกแล้วกุ๊บกุ๊บกุ๊บ
หัวไหม
โอ้ประสูติในหางลาย
ปลาสูตรนา
มานี่อัน
สี่สองสาม
สมคุณเก่าดีใจ
บอลเป็นแปลนมันก็บ่อยู่ได้ปลามันสิอยู่หม้องหกหม้องเฮาป้อนลงยากๆบัดเฮาซิดเกินมันก็ของเห็นบ่
หน้าฟ้า
ของ
ดึงไปใส่แล้วใช่ไหมใส่ว่ะ ไม่ใช่บอลเหยื่อนะ
บ่อนดีเนี่ยเนาะ อ๋อกินละกินละกินละ ขึ้นแล้วขึ้นโก้เอาขึ้นค่อยแท้
เบิ้ง
เบิ้งจัดการเอง
จอดลงไปแล้วนี่เอ้า กำลังต่อกันอีกบาทหนึ่ง เอ้า
ถึกปลาเค็งให้เฮาเด้อ เขาสิใส่แต่ปลาดุก อ๋อ
กินปลอม
มันสิชั่วเอาไปเบิดทั้งเบ็ดมันจะหน่อย อืมน้ำมันเลิกเอาปอมลงเลิกๆมันจังกิน
หัวเราขึ้น
น้ำมันเลิกน้ำมันเลิก
เราขึ้นขนาดนั้น
บ่กินตื่นมันหลักอาย
เป็นจุดคันลิ้นกันเลย
อืมกินสองสามปอมแล้วเอาเอา ถือของผู้ใด
คือก็แล้วพ่อขึ้นเราไปตั้งนะ แดงกับพื้นอยู่นะ
โอ้ย จะที่บ้ายแล้วยังไม่ได้ประตูอยู่ อืมอืมอืม
โอ้ยกินดีเบตดีกว่าท่า
<laughs> ตูดปลอมกันใหม่อีกก็ถือเกี่ยว เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องย่ายมาอยู่ห้วย ขึ้นเทิงนั่นนี่ได้แล้วแล้วก็ย้อนลงมา ได้เห็นหอกกระโตมันปลา พี่พี่ดิมาป้อนทางหนาวม่วนพี่งาม นี่ นี่พี่น้อง ข้าวปุกข้าวปุก
ปลานี่แหละเขาสิไปการกับสเปนพี่น้องนี่นะ
มันขนาดได้กินหอนหัวมันปลา
แม่นอันนี้ปลายังก็
ข้าวปุก
ตื่นแล้วซะ พี่จะคิดปลาเลย
ลงห้วยขึ้นไหนาลงไหนาขึ้นห้วย
แห้งๆกัน
ปลากระตอดมอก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 อยู่ปลาหน่อยลายแห้งพี่น้องแต่ว่า ตัวใหญ่ๆสามสามนิ้วสี่นิ้วนี่หาตัวยาก บ่ค่อยเห็น
บ่อยากถึกเนาะ
เนื่องจากว่าซุมเฮาปากดังโพด โอ้แคนดี้ว่าเป็นปลากิน ซิดขึ้นมาเพิ่นแม่นกระปูพี่น้อง เพิ่นสิว่าปลากินซิดขึ้นมาเพิ่นถือกระปูงำโค้งเอ้า
โอ้ยรุดสามหางไง อะไรด่าง
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องมาฮอดต้นมักสมอบัดนี้ ได้ข่าวว่าน้องๆเขาเจ้าได้หลายโต เสียงห้องสนั่นอยู่
ทำไม นี่ป่า สองตัวแล้วก็ดีแดง
นี่คือมันใช่ปะ
โอ้
อะไรได้เอ้ย ป้าก็ได้กินดีแท้มองได้นี่
อืม
โอ้คือมานเถอะวะพวกนี้
เราเห็นปลาน้ำดิ
โอ้
งานแล้วคือ
คือประมาณว่า
ใช้ผูอันของคือว่า
คู่ของ
เวทโหลดนะนี่อารมณ์อยู่เนาะ
เอาแล้ว
นั่นแหละ
เอาแล้ว
คือมานเถอะวะคันดีเนี่ยวะ
โอ้ยเรามันก็ได้กัน
มาครับ
กินชูคนมาแต่ป้อนลง ปลากระยายเบิดโ
โอ
โอ้ตัวใหญ่
ห
้
มานเว้ยกันไม่เหี่ยงพี่น้อง
บ่น้อยนะเจ๊ลายโอ้ย ลายลายลาย
ได้กันล้ายบ่เที่ยง
ใช้ไว้ใช้ไปปลาเนาะ
บ่ถือบ่หัว
อ๋อบ่ได้บ่ถือก็ชูน
มันหวานไหนก่อนหมูเดินมามาเปิดก่อนหมู
จะกู้ให้นะ โอ้ปู
ปูกับปูกับปูเจ็ดเจ็ดกินเป็นทางแท้
บอลเห็นอะไรโอ
โอ้้
ถึงแล้วถึงแล้วเอาพูดให้นะ
โอ้กับปูกินเลยกบเลย
เอ้า
อ้าว
ได้อีกแล้ว
ทำไมตก
ตัวใหญ่ปะ
รุดจำเขานะต้อง
บอกนะ
ก็
จุ่มมือ
ฮะ
ตัวใหญ่
อืมมันดีตัวใหญ่เลยล่ะ
ไปไปไปเลย
ไปเข้าปุ๊บ
เออ
อย่าลืมตื่นเด้อ
โอ้หลอดเลยเว้ย
เอาดึงแล้วนะดึงแล้วดึงแล้วโอ
โอ้ปลดปลาอ้ย่างไรเนาะอย่าเกินฮะ
งานนั้นมันจะรุดเลย
เดี๋ยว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 
มาในรีว่ะ
อืม
น้ำน้อยนะบ่ถือขโมย
เจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ด
มันงมปลา
อุ้ย
อะไร
อะไร ป้า
ถ้ากันย้อนลงนี่
โยนลงเลยมาเหยื่อคลองเลยย่อขึ้นเลยถึกฟ้าเลย ป้า เถอะ บังเอิญเกินไปติ เห็ดอันนี้เนาะนี่ทีมลงนี้ย่อขึ้นเลยถึกเลย จังหวะโอ
เร็วเร็วเร็ว
้ นี่นี่นี่เรื่องยี่ว่าอยู่ คือหมานแถวอะไร
มันจะเกินใช่ไหมเจ๊
อ๋อ
ปลาทำไม
ม่วนสุดวันนี้นะพี่น้องถึงเอาถึงเอา
ต่อแล้วลงน้ำต่อ
สมดลิ้นเนาะ
แต่ว่าจะมีกันได้ปลาเค็งลายว่าจะมี
กระดิ่งเอาลงแล้วมันตอดเลย
น้ำเมน
ไง
เออมันกินเหรอ
อืม
อาศัยคุณนั้นนะจูกันอยู่
เอ๊ะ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 
อ๋อต่อภาพสามเลย เอามาจุ่มจะดูแล้วมันต่อเลยจุ่ม
เอ้ยใช่ยังไงกัน
โอ
โอ้ยเกี่ยว
้ตีมันถือของไพ่นะครับตี
เกี่ยว เกี่ยวไอ้ก็มันเกี่ยวมันเกี่ยวมันเกี่ยว
เกี่ยวลาย
เอาของ
นะ โบมานยังถือของไว้อยู่มั้ย ป้าสติ ว้าเป็นตัวเองนะบริถือเป็นร้อยถือ
คู่ไปสิ
เอาไปเลย
ไว้คู่นะ
เม็ดของกันละถึงแล้วก็เคยเห็น
ปลาขาว
ข้าวลาย
เข้ามันเดี๋ยว
ลายบ่พอห้องกากาก็ยังกินอยู่ ปูทิมนู่นนะ
มันไหลหลังกันจะโต
ไปล้างเวทกูแล้ว
จะแรงจริง
อืมร้อย
ใส่ของมัน
นี่ของ
เล่นหนัง
มามาเกกาของเขาเอากระปุกมาตั้งให้ละปุกเนี่ย ของกลางนี่มาสิ เอาเอาเอาส่วนกันแล้วเอาเอาเอา เอากินหมดสามหมดสี่บาทนี้เอา บ่ได้อดบ่ได้ก็เอากันก่อน เอาเม็ดน้อยๆกว่านี้ค่ะ จะได้ก็เอาเม็ดน้อยนี่ เฮ้ยแปรถึงแล้วไป ถึงแล้ว โอ้ใหญ่สุด เอ้า
เออปลายังก่อน
บ่แม่นปลาคาปุกเลยปลาสอยปลาดอกงิ้ว
ปลานี่แหละเสีย
เจ้าเพิ่นได้ตัวหนึ่งก็ว่าแซ่บกว่าหมู่เลย
เอ้า
เอ้า
เอาเหยื่อออกจากคน
จะคน สิดไก่กันกับคอเสียคือเบ็ดของกัน อันซิดไก่กันกับคอเสียก็คือมันบ่ม่วนถือปลาก็บ่มีผู้อ้าง จักสิอ้างผู้ใด ปลาก็หิว คนก็หิว เบิ่งโมงสองโมง เขาบ่ทันได้กิน ปลาหาใหญ่หลุด
มันก็ดีมันกบบ่
ปลาหรือแขวะคือใหญ่แท้ คือตะม่วนขนาด โอ้
ปลายังเต้นไอ้นี่ปลายังเต้นนะ
นี่นี่ผักอันนี้กินกับแกงหน่อไม้ เอ้ย
เอาแหวนนะ
ใกล้สิเมื่อแล้วพี่น้องสิเมื่อซิดอยู่บ้านอีกมื้อเทื่อก็เทื่อก็สิเมื่อกินข้าวก่อน
ไปบ่
ไป เดี๋ยวเฮาเมื่อแล้วพี่น้อง โอ้กินแล้วกินแล้วอยู่อีกก่อน หัวเราะมันก็กินแท้ต้องใส่ปลากับหิ้วข้าวคือเฮาโอ้ หน่อยอีหลีพี่น้องเอ้ย ปลาสลอยนะ แต่สิเลี้ยงผัวกุ้มอยู่บ่ลอยเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวกุ้มอยู่บ่
กินพูละค่ะ กินพูละน้อย
ค่ำละโตบ่เลย
ปานนั้นมันยังกินดวงคูณบักหลายออกมา